อยากจะคุยถึงเรื่องตัวอย่างนะคะของการเป็นเมือง ซึ่งในที่นี้จะยกตัวอย่างการกลายเป็นเมืองของเมืองขอนแก่นนะคะ เมืองขอนแก่นเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ใจกลางของภาคอีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ด้วยสาเหตุนี้ก็ทำให้ขอนแก่นเนี่ยค่ะกลายเป็นศูนย์กลางที่สำคัญในด้านต่างๆของภาคนะคะ ศูนย์กลางการศึกษาการเงินธนาคารการปกครองการคมนาคมทุกสิ่งอย่างเศรษฐกิจก็มารวมกันอยู่ที่ขอนแก่น เมืองขอนแก่นก็มีความเจริญเติบโตนะคะในเรื่องของเมืองได้มีการพูดถึงเมืองเนี่ยตั้งแต่ในช่วงปี 2513 เป็นต้นมานะคะ มีการที่ประเทศไทยได้นำเอาทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องของ growth poles นะคะมาใช้ในการพัฒนาเมืองศูนย์กลางระดับรองนะคะในฐานะที่เป็นขั้วของการเติบโตทางเศรษฐกิจนะคะของประเทศไทยใน2เมืองสำคัญ คือถ้าเกิดว่าภาคเหนือก็จะเป็นเชียงใหม่นะคะส่วนภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยค่ะก็คือเติบโตในแง่ของจังหวัดขอนแก่น ส่วนทางด้านภาคตะวันออกนะคะก็คือจะเป็นชลบุรีนะคะนอกเหนือจากนโยบายของภาครัฐในเรื่อง growth poles แล้วเนี่ยค่ะ ก็มองว่าการมีมหาวิทยาลัยเป็นสิ่งหนึ่งค่ะที่เขาบอกว่าเป็นขั้นการเติบโตใหม่ของเมืองนะคะการที่มีการตั้งมหาวิทยาลัยขอนแก่นขึ้นมาเมื่อปีพุทธศักราช 2509 เนี่ยค่ะก็ เป็นช่วงเวลาที่ประเทศไทยได้มีการพัฒนาเมืองในรูปแบบของเมืองศูนย์กลางระดับรองด้วย เมื่อทั้งนโยบายเมืองศูนย์กลางระดับรอง ประกอบกับการมีมหาวิทยาลัยขอนแก่นขึ้นมา ซึ่งจะเป็นหน่วยงานที่ช่วยในเรื่องของวิชาการทางด้านต่างๆ งานวิจัยที่สนับสนุนในเรื่องของการพัฒนาเมือง ก็เลยทำให้ความเป็นขอนแก่นเนี่ยมันชัดเจนมากขึ้นนะคะ จากเมืองเล็กๆขอนแก่นก็กลายเป็นจากเทศบาลตำบลเทศบาลเมืองกลายเป็นเทศบาลนครขึ้นมานะคะทำให้จังหวัดขอนแก่นและจังหวัดใกล้เคียงนะคะถือว่าเป็นศูนย์กลางการผลิตการค้าและการลงทุนอุตสาหกรรม รวมถึงการศึกษาทางการแพทย์ทุกสิ่งอย่างนะคะทำให้ขอนแก่นมีการพัฒนาและขยายตัวได้อย่างรวดเร็วนะคะทิศทางการพัฒนาขอนแก่นมีแนวโน้มว่ารัฐบาลจะเตรียมจัดตั้งให้เป็นเมืองหลวงของภาคอีสานนะคะแล้วก็ยังให้เป็นศูนย์กลางโลจิสติกการคมนาคมนะคะเพื่อรับการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน อันนี้ก็ทางภาครัฐได้วางแผนเอาไว้นะคะตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2558 นะคะ เพราะว่าขอนแก่นถือว่าเป็นดูด้วยพื้นที่ location ของเขาแล้วนะคะยังอยู่ในใจกลางของภาคอีสานการเดินทางก็สะดวกสบายนะคะ การเดินทางในส่วนของ การจะไปขอนแก่นเนี่ยค่ะก็มีการพัฒนาทางด้านสายการบินด้วยนะคะรถยนต์ไฟฟ้านะคะศูนย์กระจายสินค้าต่างๆก็เลยทำให้ทำเลขอนแก่นเนี่ยถือเป็นทำเลทองของภาคอีสานนะคะ สิ่งที่เข้ามาเสริม ทำให้ขอนแก่นบูมขึ้นมานะคะนอกเหนือจากนโยบายของภาครัฐนอกเหนือจากในเรื่องของมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่มีนะคะนอกเหนือจากการที่มาลงทุนต่างๆแล้วสิ่งที่สำคัญที่ทำให้ชายขึ้นมารุ่งขึ้นมานั่นก็คือการมีห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นนะคะก็เลยทำให้มีอุตสาหกรรมนะคะเพิ่มเติมขึ้นมาอีกมีกิจการรอบเมืองขอนแก่นส่งผลให้ราคาประเมินที่ดินของขอนแก่นเนี่ยค่ะเพิ่มสูงขึ้นนะคะเพราะมีการลงทุนเพิ่มมากขึ้นนะ โดยสรุปนะคะในการเป็นเมืองหรือความเป็นเมืองหรือ urbanization เนี่ยก็เกิดขึ้นนะคะมีทั่วโลกเลยนะคะ ซึ่งความแตกต่างก็แล้วแต่นะคะในระดับของการเป็นเมืองการพัฒนาระหว่างประเทศและภูมิภาคต่างๆบางเมืองก็อาจจะมีการเจริญเติบโตและพัฒนามากขึ้นเป็นเมืองใหญ่ในขณะที่บางเมืองนะคะอาจจะเป็นเมืองที่แบบ เร็วเมืองที่เร็วแล้วเป็นเมืองเล็กๆอะไรในขั้นต้นอะไรพวกนี้นะคะ กระบวนการนี้นะคะกระบวนการการเป็นเมืองเนี่ยถือว่าเป็นการสร้างความหลากหลายในสังคมและวัฒนธรรมของเมืองทั่วโลกนะคะซึ่งก็มีความสำคัญมากนะคะต่อการวางแผนในการพัฒนาอนาคตของเมืองนะคะ หัวข้อต่อไปเรื่องความสำคัญของเมืองค่ะเมืองมีความสำคัญใน3ด้านด้วยกันความสำคัญในด้านแรกคือด้านเศรษฐกิจนะคะเมืองขนาดใหญ่ก็จะเป็นแหล่งสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจมากกว่าเมืองขนาดเล็กนะคะหรือกล่าวง่ายๆนะคะก็ถือว่าเมืองเป็นกลไกนะคะในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของแต่ละประเทศนะคะเมืองเป็นเสมือนเครื่องมือนะคะในทางนโยบายในการพัฒนาเศรษฐกิจขณะเดียวกันเมืองก็เป็นศูนย์กลางของอำนาจในการควบคุมเศรษฐกิจและประชาชนด้วย เมืองมีความสำคัญในระดับที่2คือด้านสังคมนะคะเพราะถือว่าเป็นพื้นที่ทำให้เกิดการมีคุณภาพชีวิตนะคะที่ ดีนะคะ มีความสะดวกสบายนะคะเช่นเมืองเป็นศูนย์กลางของการศึกษาวิทยาศาสตร์ศิลปะวัฒนธรรมและนวัตกรรมเมืองมีมหาวิทยาลัยมีห้องสมุดพิพิธภัณฑ์และสถานที่สำคัญต่างๆมีบริการทางการแพทย์การคมนาคมสาธารณูปโภคสาธารณูปการกิจกรรมสันทนาการมีระบบรักษาความปลอดภัยและการดูแลสังคมเมืองยังมีสถานีวิทยุมีโทรทัศน์มีอินเทอร์เน็ตมีสื่อการสื่อสารต่างๆนะคะซึ่งโดยภาพรวมในแง่ของทางด้านสังคมนั้นก็คือเน้นว่าให้คนในเมืองนะคะมีการพัฒนาความรู้ทักษะนะคะ เพื่อที่จะมุ่งไปสู่การมีชีวิตที่สะดวกสบายขึ้นและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ นอกจากในด้านเศรษฐกิจและสังคมแล้วเนี่ยความสำคัญของเมืองก็คือทางด้านสิ่งแวดล้อมนะคะการจัดการสิ่งแวดล้อมและการควบคุมการใช้ทรัพยากรธรรมชาติในเมืองมีความสำคัญนะเนื่องจากเมื่อคนมาอยู่ในหมู่มากมีการที่กินใช้กัน จากทรัพยากรที่จำกัดก็จะทำให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมซึ่งปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราอาจจะแบ่งออกได้เป็น2ส่วนด้วยกันนะคะปัญหาที่เป็นปัญหาร่วม ในระดับโลกและปัญหาเฉพาะพื้นที่มาดูกันค่ะปัญหาที่เป็นปัญหาร่วมในระดับโลกก็เช่น การมีเมืองเพิ่มสูงมากขึ้นถ้าเราไม่ดูแลก็จะเกิดปัญหาเรื่องของการขาดแคลนทรัพยากรน้ำนะคะปัญหาด้านพลังงานปัญหาโลกร้อนนะคะการปลดปล่อยการเรื่องของปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะ ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาระยะยาวนะคะในการที่จะจัดการเรื่องปัญหาร่วมกันในระดับโลกนะคะส่วนในปัญหาเฉพาะพื้นที่นะคะก็ได้แก่ปัญหาสิ่งแวดล้อมนะคะเฉพาะของแต่ละเมืองนะคะเช่นชลบุรีที่เรามีชายหาดนะคะปัญหาขยะในทะเลนะคะก็จะเป็นปัญหาที่สำคัญมากนะคะ ของแถบย่านชลบุรีนี้บางแสนนี้นะคะหรือการจราจรที่ค่อนข้างติดขัดโดยเฉพาะช่วงวันสุดสัปดาห์นะคะก็เป็นประเด็นของเรื่องของปัญหาเฉพาะพื้นที่นะคะโดยสรุปเมืองมีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างความเป็นอยู่ที่ดีและความเจริญรุ่งเรืองของมนุษยชาตินะคะการวางแผนและการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพก็เป็นสิ่งสำคัญในการสร้างเมืองที่ยั่งยืนและที่น่าอยู่ของสำหรับประชากรในอนาคต มาดูหัวข้อสุดท้ายนะคะปัจจัยที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของเมืองนะคะ ช่วงศตวรรษที่ 20 เนี่ยมีการย้ายถิ่นนะคะซึ่งมีผลต่อความเป็นเมืองเกิดเมืองค่อนข้างมากนะคะ ปัจจัยสำคัญนะคะที่ส่งผลต่อการเติบโตของเมืองเนี่ยก็คือในประเด็นแรกการเพิ่มประชากรตามธรรมชาตินะคะมีการเพิ่มลดประชากรตามธรรมชาติซึ่งเป็นผลจากการที่มีโครงสร้างของประชากรที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะอัตราการตายลดลงนะคะแต่ ประเด็นในเรื่องของอัตราการเจริญพันธุ์ก็ยังสูงอยู่นะคะก็ทำให้ประชากรก็ยังเพิ่มขึ้นนะคะมากกว่า มีการเกิดมากกว่าการตายนะคะ ประเด็นที่2ก็คือการย้ายถิ่นข้ามชาตินะคะสู่เขตเมืองนะคะอันนี้ก็จะมีการย้ายถิ่นจากในชนบทเข้าสู่เมืองนะคะเพื่อที่ ในเรื่องของการทำงานนะคะ ประเด็นที่3การยกระดับเขตชนบทให้เป็นเขตเมืองนะคะคือเดิมนะคะ สมัยก่อนอาจจะเป็นในแง่ของชนบทอยู่เป็นพื้นที่ชนบทอะไรอย่างนี้นะคะแต่เมื่อมีประชากรเพิ่มมากขึ้นไม่ว่าจะเพิ่มจากธรรมชาติหรือการย้ายถิ่นเข้ามาในพื้นที่นั้นนะคะก็ทำให้ ทางภาครัฐนะคะปรับ บทบาทของพื้นที่นั้นจากชนบทก็ขึ้นมาเป็นเมืองได้นะคะ ประเด็นที่ 4 ก็คือการเกิดขึ้นของเส้นทางการคมนาคมขนส่งนะคะที่สะดวกและหลากหลาย การไปมาเคลื่อนย้ายคนไปมาหาสู่กันมีความสะดวกมากขึ้นนะคะ ไม่ใช่แค่เฉพาะขนคนนะคะในเรื่องของการแลกเปลี่ยนผลผลิตสินค้าการขนส่งก็รวดเร็วมากขึ้นด้วยนะคะ ประเด็นที่ 5 การเป็นศูนย์กลางทางด้านเศรษฐกิจการค้าและการลงทุนนะคะอันนี้ก็เป็นผลพลอยได้จากการที่มีการปรับปรุงพัฒนาระบบในเรื่องของการคมนาคมขนส่งนะคะ ที่ตั้งของพื้นที่นะคะอยู่ไม่ห่างจากประเทศเพื่อนบ้านนะโดยเฉพาะประเทศไทยอะไรพวกนี้ค่ะเรามีเพื่อนบ้านอยู่นะคะก็เนื่องจากสืบเนื่องจากเรื่องของการพัฒนาคมนาคมค่ะทำให้สะดวกต่อการเดินทางเพราะนั้นเมืองรอบด้านมันก็เลยสามารถที่จะพัฒนาขึ้นมาได้อย่างรวดเร็ว ประเด็นที่ 7 นะคะจากนโยบายการกระจายความเจริญของรัฐบาลในช่วงต่างๆไม่ว่าจะเป็นยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีหรือแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติยุทธศาสตร์ภาคยุทธศาสตร์กลุ่มจังหวัดรวมทั้งนโยบายและยุทธศาสตร์ของเมืองเองทั้งหลายทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยค่ะทำให้ เกิดเมืองขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นโดยสรุปในบทนี้ก็พูดเรื่องเมืองความหมายของเมืององค์ประกอบของเมืองกระบวนการกลายเป็นเมืองความสัมพันธ์ของเมืองและปัจจัยที่ส่งผลต่อการเป็นเมืองค่ะ